พี่ว่าผมจะไปทันไหมผมจะไปอุบลพรุ่งนี้แล้วกลับมากรุงเทพ
ไปตอนนี้เหรอ
ไปพรุ่งนี้พอไปปุ๊บขึ้นรถไฟแล้วขนกลับมากรุงเทพเลย
เจ้ารถเนี่ยมันยังไม่หมดน้ำมันเราก็ไปต่อนะ เดี๋ยวเราขับไปให้หมดถังเอาแบบหมดเกลี้ยงเลยดีกว่านะวิ่งมา200กว่ากิโลเมตรแล้วน้ำมันมันยังไม่หมดถังเลยอะ
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การเปิดตัวสหายคันใหม่ของบอลนะฮะนั่นก็คือไอ้บักอึดนะฮะ <laughs> สำหรับไอ้บักอึดคันนี้นะฮะจะเข้ามาแทนไอ้เจ้าเวฟฟี่นะฮะเจ้าเวฟ 110i นะฮะที่อยู่กับบอลมา 10 ปีนะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์แม่บ้านที่บอลขี่ขายไก่ต้มน้ำปลานะฮะต่อพ่วงข้างมาแล้วแล้วก็ตะลุยทั่วประเทศไทย 77 จังหวัด 147 อุทยานจนครบนะฮะทีนี้เนี่ยมันผ่านมา 10 กว่าปีแล้วนะฮะวิ่งมาเป็นแสนกิโลนะฮะมันไม่ไหวแล้วนะทุกคนมันแก่มากแล้วนะบอลก็เลยตัดสินใจนะฮะหลังจากจบทริปอีสานตอนนี้เราเปลี่ยนคันใหม่นั่นก็คือไอ้บักอึดนั่นเองนะขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวบอลพาเที่ยวนะฮะซึ่งไอ้เจ้าบักอึดตัวนี้นะฮะก็คือ All New Wave 125i นะฮะ 125 cc แน่นอนว่าการขยับ cc ครั้งนี้เนี่ยมันจะทำให้บอลเดินทางได้ไกลสนุกแล้วก็ลุยมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะฮะและไอ้เจ้าเวฟ 125i คันนี้นะฮะถึงแม้มันจะเป็นแค่รถครอบครัวนะครับแต่ว่าการได้มาอยู่กับบอลพาเที่ยวนะมันต้องเป็นมากกว่ารถครอบครัวแน่นอนนะยังไงเดี๋ยวไว้รอดูกันแต่ว่าวันนี้ฮะอยากจะให้ทุกคนมาดูว่าเฮ้ยทำไมถึงต้องเป็น 125i นะฮะเนี่ยฮะเห็นไหมครับแค่เฉพาะดีไซน์นะครับก็โดดเด่นโฉบเฉี่ยวนะฮะดีไซน์ที่สวยงามทรงสปอร์ตนะครับเบาะออกสีแดงนะฮะสวยงามและที่สำคัญนะอันนี้นะครับเปลี่ยนไฟหน้านะฮะเป็น LED นะฮะซึ่งจะทำให้ความสว่างเนี่ยชัดเจนมากกว่าเดิมนะครับที่เดิมทีเนี่ยเป็นแค่ไฟหลอดธรรมดาแต่อันนี้นะฮะรับรองนะครับอะไรที่อยู่ข้างทางขับขี่มืดๆเนี่ยคุณเห็นหมดทุกอย่างแน่นอนนะด้วยความสว่างนะที่บอลชอบใจอีกอย่างนะฮะนอกจากไฟ LED ที่ส่องสว่างสวยงามและดีไซน์ทรงสปอร์ตนะนั่นก็คือ U-Box หรือว่าช่องเก็บของใต้เบาะนั่นเองนะฮะทุกคนมาดูนะว่ามันใหญ่มากขนาดไหนนะนี่ฮะสามารถใส่หมวกกันน็อกได้ด้วยนะฮะเราป้องกันการหายได้นะฮะอันนี้ปกติไปฮะทุกคนปกติไป นี่ฮะ เราทำอะไรเราต้องเป็นผู้นำนะ <laughs> ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะคุณมาดูนะ U-Box ใหญ่ขนาดไหนนะผมจะยัดไอ้เจ้า3อย่างนี้ลงไปนะฮะ เนี่ยฮะทุกคนเนี่ยมันยัดได้หมดเลยเว้ยเฮ้ยสุดยอดนะฮะเนี่ยฮะสำหรับช่องเก็บของใต้เบาะนะฮะสำหรับใครที่มีสัมภาระเยอะนะฮะอันนี้นะครับช่วยได้อย่างดีนะฮะลดสัมภาระที่เราจะแบกหามไปนะครับและนอกจากนั้นนะครับมันไม่ใช่แค่ข้อดีที่มีช่องเก็บของใหญ่เท่านั้นนะฮะเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะฮะทุกคนรู้ไหมฮะคันนี้เนี่ยโคตรประหยัดน้ำมันเลยฮะอัตราเฉลี่ยที่ตามมาตรฐานที่เขาไปทดสอบนะฮะ1 ลิตรเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลถึง70 กว่ากิโลเมตรแต่ว่าเราเดี๋ยวเราจะตะบี้ตะบันขี่นะแล้วมาดูกันว่าในการขี่จริงๆที่แบบตะบี้ตะบันขี่เนี่ยเราจะใช้ กี่ลิตรนะฮะต่อ 1 กิโลนะและที่สำคัญนะมันไม่ใช่แค่ประหยัดน้ำมันอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะถังน้ำมันที่ใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยของบอลเนี่ยถังน้ำมันบรรจุ 3 ลิตรเท่านั้นนะฮะฉะนั้นเราต้องจอดแล้วเติมบ่อยแต่คันนี้นะฮะสามารถบรรจุได้ 5.4 ลิตรเลยทีเดียวนะสำหรับนักเดินทางนะครับทุกคนบางคนก็ต้องเปิดเบาะเอาลงเปิดเบาะเอาลงนะฮะของเนี่ยต้องปลดไปปลดมาหลายรอบนะฮะในการเติมน้ำมันซึ่งมันจะเสียเวลาแล้วมันบางทีเราเดินทางเราก็เหนื่อยนะครับมันจะยิ่งเพิ่มความเหนื่อยให้กับเราแต่ว่าไอ้เจ้า All New Wave 125 คันนี้บรรจุได้ถึง 5.4 ลิตรแล้วมันก็ยังประหยัดน้ำมันอีกต่างหากนะฉะนั้นพรุ่งนี้นะฮะผมจะพาทุกคนนะฮะกับไอ้เจ้าบักอึดลุยไปที่อุบลราชธานีในเมื่อมันชื่อบักอึดนะฮะเราเพิ่งจบทริปและล่าสุดนะฮะผมได้ขี่เวฟ 110i รวดเดียวนะครับจากอุบลราชธานีมานครปฐมใช้เวลา 11 ชั่วโมงเราเติมน้ำมันไปทั้งหมด 7 ครั้งนะฮะเพราะเราต้องเติมน้ำมันบ่อยหมดเงินไปทั้งหมด 545 บาทเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะขี่เจ้าบักอึดนะฮะรวดเดียวจากนครปฐมไปอุบลสวนทางกลับขึ้นในระยะทางเท่ากัน 650 กิโลเมตรใน 1 วันทุกคนมาดูนะว่าพรุ่งนี้บอลจะใช้เวลากี่ชั่วโมงและที่บอกว่าประหยัดน้ำมันเนี่ยจากเดิม 500 กว่าบาทเติมน้ำมันไป 7 ครั้งไอ้เจ้าบักอึดคันนี้เนี่ยมันจะเติมน้ำมันกี่ครั้งและใช้น้ำมันไปกี่บาทเดี๋ยวพรุ่งนี้รอชมกันนะรับรองสนุกแน่ฮะ กับการเดินทางครั้งใหม่ของบอลพาเที่ยวนะไอ้เจ้าบักอึดจะมาเป็นสหายของเราในการเดินทางผจญภัยด้วยกันไว้รอชมนะครับ
พี่ว่าผมจะไปทันไหม ผมจะไปอุบลพรุ่งนี้แล้วกลับมากรุงเทพผมจะแว้นมอไซค์ไป เหรอ ไปตอนนี้เหรอ ไปพรุ่งนี้ต่อไปปุ๊บขึ้นรถไฟแล้วขนกลับมากรุงเทพเลย ผมอยากกลับกรุงเทพแต่ว่าไม่อยากกลับแบบธรรมดา ไปถึงสัก5 โมงเย็น โอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้ตั๋วมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปอุบลกันนะวันพรุ่งนี้แล้วเราจะกลับมากรุงเทพนะฮะในวันพรุ่งนี้นะครับเอานะฮะเราไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะทำอะไรมันต้องบ้านิดหน่อยนะสรุปก็คือเดี๋ยวจะเป็นแผนประมาณว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะเราจะหวดไอ้เจ้าบักอึดนะครับออกตอนเช้านะฮะแล้วก็หวดไปรวดเดียวนะฮะจนถึงอุบลราชธานีทุ่มครึ่งนะฮะเราต้องขึ้นรถไฟให้ทันแต่จริงๆเราจะต้องไปก่อนเพราะว่าเราจะต้องทำเรื่องขนในเจ้าเว็บเนี่ยฮะขนในเจ้าบักอึดเนี่ยขึ้นรถไฟนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นดูนะฮะโอเคภารกิจนะครับจากนครปฐมนะฮะกลับกรุงเทพด้วย ผ่านอุบลราชธานีตามนั้นครับผม สวัสดีตอน 7 โมงเช้านะครับทุกคนตอนนี้บอลอยู่หน้าองค์พระปฐมเจดีย์นะฮะแล้วที่อยู่ในมือบอลตอนนี้ก็คือตั๋วรถไฟกลับกรุงเทพนั่นเองนะฮะแต่ว่าอันนี้นะฮะถ้าหากใครเห็นนะครับเป็นตั๋วรถไฟจากอุบลราชธานีนะไม่ใช่นครปฐมนะฮะดังนั้นเราจะทำภารกิจสุดบ้านะฮะจากนครปฐมกลับกรุงเทพเราจะไม่กลับธรรมดานะฮะเราจะใช้นี่ฮะเจ้าเวฟบักอึดมอเตอร์ไซค์คู่ใจที่จะมาเป็นมอเตอร์ไซค์คันใหม่ของบอลนะฮะเพื่อเดินทางรวดเดียววันนี้จากนครปฐมไปอุบลราชธานีให้ทันรถไฟในเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมเอาละไปลุยกันเลยดีกว่าฮะลุยฮะตามมาเลย ลุย
โอเคไปลุยกันไปวู้ฮู้95เต็มถังฮะ ครับทุกคน <laughs> ลืมนะฮะ <laughs> ลืมเติมน้ำมันอันนี้เรายังอยู่ในตัวเมืองนครปฐมอยู่นะฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็กำลังจะออกเดินทางต่อนะน่าจะผ่านอยุธยานะครับเราไปตาม GPS นะฮะก็เติมเต็มถังไปเลยนะฮะก็มาดูกันว่าคือของเก่าเนี่ยมันยังมีอยู่นะประมาณเกือบครึ่งถังนะอันนี้ก็น่าจะ ประมาณ80 บาทนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่า ทั้งเส้นทางเนี่ย จะกินน้ำมันไปเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้คนยังไม่ได้กินข้าวเลยนะหิวเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเราไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ หิวตรงไหนแบบทนไม่ไหวเราก็ค่อยแวะพักแล้วกันเพราะว่าภารกิจเราค่อนข้างที่จะต้องทำเวลาพอสมควรนะฮะต้องไปให้ถึงอุบลคือไม่ใช่ทุ่มครึ่งอ่ะทุกคนต้องประมาณสัก 6:30นะเพราะว่าเราจะต้องมีเวลาที่เราจะเอารถขึ้นโบกี้อีกนะฮะโอเคฮะไปลุยกัน9 โมงแล้วตอนนี้ถึงสระบุรีแล้วนะครับทุกคนผ่านมาประมาณ130 กิโลเมตรยังไม่ได้เติมน้ำมันเลยอะโอ้โหคนหิวข้าวนะ แต่ว่าเจ้ารถเนี่ยมันยังไม่หมดน้ำมันเราก็ไปต่อนะค่อยแวะไปกินปั๊มหน้าแล้วกันไป ลุย ครับทุกคนฮะตอนนี้เราขี่มาแล้วประมาณ เกือบ200 กิโลเมตรนะฮะก็ ถ้าอีก หักไปอีก20 กิโลเมตรเราจะวิ่งมา200 กิโลเมตรพอดีนะครับจากนครปฐมนะฮะซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่สระบุรีนะครับกำลังจะข้ามภูเขานะฮะไปมวกเหล็กแล้วก็อย่างที่ให้ดูเข็มน้ำมันเมื่อกี้นะเข็มสีแดงนะแต่เราเชื่อมั่นนะว่าคันนี้เนี่ยวิ่งได้เกิน200 กิโลเมตรแน่นอนนะเราจะไปเติมน้ำมันอีกทีนะฮะเลยมวกเหล็กไปแล้วนะครับมาลุ้นกันดูนะว่าน้ำมันมันจะหมดก่อนหรือเปล่านะเพราะว่าผมไม่มีน้ำมันสำรองด้วยนะแต่เราเชื่อใจไอ้เว็บบักอึดอยู่แล้วนะไปลุ้นกันดูนะว่าไอ้ขีดสีแดงที่เห็นนะครับมันจะหมดกลางทางหรือเปล่านะหรือว่ามันจะทำให้เราทำสถิติ200 กิโลเมตรในการขับรวดเดียวนะเกิน200นะโอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันนะไปกันต่อ ดีครับ อ้าวไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ <laughs> ขอซื้อน้ำมันใส่ขวดเผื่อมันหมดกลางทางวิ่งระยะไกลน้องไอ้นี่อำเภออะไรเนี่ย อ๋ออันนี้ปากช่องแล้วเหรอนครราชสีมาแล้วนะโอ้สุดยอดมากครับทุกคนเราขับรวดเดียวนะจากนครปฐมนะมาปากช่องตอนนี้ 10 โมงใช่ไหม น้องเขางงกันใหญ่เลยนะคือตอนนี้เนี่ยเราออกจากนครปฐม655 กิโลเมตรตอนนี้เหลือระยะทางนะฮะ455 กิโลเมตรนะเฮ้ยเรามาถึงปากช่องโดยไม่ต้องแวะเติมน้ำมันเลยเว้ยโอ้ยสุดยอดเอาเป็นว่าตอนนี้เรายังไม่เติมน้ำมันนะน้องเขาอนุเคราะห์หาขวดมาให้เรานะเดี๋ยวเราขับไปให้หมดถังเอาแบบหมดเกลี้ยงเลยดีกว่านะคือถ้ารถมันประหยัดน้ำมันขนาดนี้แล้วขี่ได้แบบไกลขนาดนี้โดยไม่ต้องแวะเติมบ่อยๆเนี่ยมันจะสุดยอดมากขนาดไหนนะเวลาเราขี่เที่ยวยินดีต้อนรับเข้าสู่นครราชสีมา โคตรสุดครับทุกคนตอนนี้ถึงนครราชสีมาวิ่งไปประมาณ203 กิโลเมตรนะยังไม่ได้เติมน้ำมันเลยนะครับทุกคนน้ำมันยังไม่หมดเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะจากนครปฐมเนี่ยน้ำมันจะไปหมดตรงไหนนะฮะจะวิ่งได้กี่กิโลเมตรนะครับหนึ่งถังในการขับขี่จริงแบบตะบี้ตะบันนะ หิวข้าว10 โมงกว่าแล้วนะวิ่งมา200 กว่ากิโลเมตรแล้วน้ำมันมันยังไม่หมดถังเลยอะ คือตั้งใจว่าอยากให้มันหมดถังนะแล้วแวะปั๊มเติมทีเดียวค่อยกินข้าวนะพักทีเดียวนะ มันยังไม่หมดถังเลยครับทุกคน อ่ะไปกันต่อนะอดทนทนอดไว้เฮ้ย น้ำมันไม่หมดถังเราไม่แวะกินข้าวนะไปตอนนี้เลยทางเข้าเขาใหญ่ไปแล้วนะกำลังมุ่งหน้าสู่นครราชสีมา เย้ ไม่เคยดีใจที่รถหมดน้ำมันมากขนาดนี้มาก่อนนะจะได้กินข้าวแล้วเว้ย ครับทุกคนฮะตอนนี้เราก็อยู่ตรงนี้ฮะทางไปสี่คิ้วนะฮะด้านหลังถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นเขาใหญ่เที่ยงนะฮะตรงไปอีกนิดนึงก็จะเป็นเขื่อนลำตะคองนะซึ่งตอนนี้นะฮะ ไอ้เจ้าเวฟบักอึดนะฮะเราวิ่งมาได้เหลืออีก413 กิโลเมตรนะนั่นหมายความว่าเราวิ่งมาเกือบ250 กิโลเมตรต่อน้ำมัน1ถังวู้ สุดยอดมากนะจากนครปฐมนะคิดดูฮะวิ่งหวดรวดเดียวมาตะบี้ตะบันขับนะฮะมาจนถึงเขื่อนลำตะคองตรงนี้ฮะจังหวัดนครราชสีมานะทางไปสี่คิ้วนะสุดยอดมากฮะเอาเป็นว่า ยังไงเดี๋ยวก่อนอื่นขอเติมน้ำมันก่อนนะอ่ะ อันนี้นะเดี๋ยวมาดูกันนะเมื่อเช้าเติมไป80อันนี้อีก40แล้วเดี๋ยวเราไปเติมปั๊มข้างหน้านะจะได้แวะกินข้าวด้วยอ่ะตามนั้นนะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเดี๋ยวจะได้ไปกันต่อวู้หิว
Forever. Finally, I got you, baby, here in my heart. When I'm with you, I feel so much better. Oh, yeah.
95เต็มถังครับ
Before you, I was just a shell, so stuck in the
เนี่ยครับทุกคนก็ ตอนนี้นะฮะจากจุดที่เราน้ำมันหมดใช่ไหมวิ่งมาได้ประมาณ15 กิโลเท่านั้นนะคือจริงๆไอ้ขวดเมื่อกี้นะครับ 1.4 ลิตรใช่ไหมฮะเราเติมไปเนี่ย มันเข็มมันยังไม่กระดิกไปตรงเข็มแดงเลยคิดดูดิแสดงว่าถ้าหากเข็มมันมาแตะเข็มแดงเนี่ยเราสามารถวิ่งได้ไปอีกประมาณผมเดาว่าน่าจะประมาณสัก 60-70 โลอ่ะฉะนั้นถ้าหากเข็มแดงเข็มเกน้ำมันนะแตะขีดแดงนะไม่ต้องกังวลนะยังวิ่งได้อีกไกลนะฮะ50 60 70 โลนะเอาเป็นว่าตรงนั้นนะฮะเราเติมไป40ใช่ไหมในขวดแล้วก็บวกกับตรงนี้อีก120นะเป็นการเติมน้ำมันครั้งที่2นะครับก็รวมแล้วก็160 บาทนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไอ้เจ้าเวฟบักอึดของเราคันนี้เนี่ยจะเติมน้ำมันกี่ครั้งแล้วก็หมดเงินกี่บาทแต่ตอนนี้คนหมดพลังแล้วเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะที่ปั๊มนี้นะโอเคฮะไปหาข้าวกินกัน
When I'm with you, I feel so much better. Oh, yeah. Before you, I was just a shell, so stuck in the dark.
โอเคครับมื้อแรกของวันนะเกือบ 11 โมงอ่ะทุกคน ไม่ไหวนะ หิวโคตรๆนะทำเวลาดีนะครับแบบนี้เราน่าจะไปถึงสถานีรถไฟอุบลทันกลับกรุงเทพน่าจะประมาณสักไม่เกิน 6 โมงเย็นนะเราน่าจะไปถึงนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะขอกินก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปลุยเดินทางกันต่อผมอยากรู้จริงๆเลยว่ามันจะถึกอึดประหยัดน้ำมันนะฮะขนาดไหนนะมันต้องสุดอยู่แล้วล่ะถ้ามันจะมาเป็นพาหนะต่อไปของบอลพาเที่ยวนะ
Shell, so stuck in the dark.
ไปกันต่อครับทุกคนก็ 400 กิโลเมตรสุดท้ายนะ หวดกันยาวๆนะฮะ เราจะแวะเติมกันแค่น้ำมันนะฮะ จะได้ไปถึงสถานีรถไฟอุบลทันส่งไอ้เจ้า บังอึดขึ้นรถไฟไปพร้อมกับเรานะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงลุยกันเลยดีกว่าฮะ บ่ายโมงตรงเข้าเขตบุรีรัมย์แล้ว บ่าย 2:30เข้าสู่จังหวัดสุรินทร์แล้วเย้ ไปต่อไปต่อไปต่อ ยังไม่ได้เติมน้ำมันเลยอ่ะถังที่3อ่ะ วู้สุดยอดโคตรประหยัด
Let's go back. Let's start again.
95นะฮะเต็มถังฮะอัดเต็มๆเลยนะฮะ ครับก็ตอนนี้นะทุกคนเราอยู่ที่อำเภอปราสาทนะจังหวัดสุรินทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็เวลากี่โมงแล้วเนี่ย
จะบ่าย 3แล้วพี่
อีกประมาณ15 นาทีบ่าย 3นะอันนี้ปราสาทสุรินทร์เนาะ
ครับผม
โอเคฮะนี่เห็นไหมให้เจ้าถิ่นช่วยย้ำนะว่าเราไม่ได้วาร์ปมามั่วๆนะเราขี่จริงนะขี่จริงเมื่อยจริงปวดตูดจริงนะฮะก็แวะเติมน้ำมันนะฮะคาดว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายนะฮะเป็นถังที่3นะครับเพราะว่าคือเฮ้ยมันทำระยะทางดีมากอันนี้ขี่มา200ประมาณ205 กิโลเมตรแล้วนะครับยังเหลือปลายทางอีก197ยังไงผมเชื่อว่าถังนี้เป็นถังสุดท้ายแน่นอนนะฮะยังไงสุดท้ายแน่นอนนะครับดังนั้นเราเติมกันแค่3ถัง ถังนี้ประมาณ150 บาทโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขี่รวดเดียวบึ้นๆนะฮะไปเจอกันที่สถานีรถไฟอุบลราชธานีแต่ว่าจะถึงกี่โมงไม่รู้นะฮะแต่ว่าตอนนี้บ่าย 3กว่าๆแล้วโอเคน่าจะทันอยู่เดี๋ยวไปเจอกันสถานีรถไฟฮะ ศรีสะเกษแล้วครับทุกคนตอนนี้4 โมงเย็นนะฮะเรายังเหลือระยะทางอีก120 กิโลเมตรนะฮะเราจะถึงเป้าหมายอุบลราชธานีอ่ะโอเคฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเดี๋ยวจะไม่ทันรถไฟเด้อไปลุยกันต่อลุยกันต่อ สุดยอดนะทุกคนตอนนี้บอลก็อยู่ที่เขตอุบลราชธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวนะเวลากี่โมงอ่ะ ตอนนี้ 5:18นะ 5:18เรายังห่างจากสถานีรถไฟนะครับอีก33 กิโลเมตรเท่านั้นแล้วก็น้ำมันยังเหลือนะยังไปได้นะสรุปเราเติมแค่3 ครั้งเดี๋ยวค่าใช้จ่ายอะไรยังไงนะเติมน้ำมันไปเท่าไหร่เดี๋ยวไปสรุปที่สถานีรถไฟแต่ก่อนอื่นขอมุ่งหน้าไปสถานีรถไฟก่อนแล้วกันนะ ถึงแล้วถึงแล้ว สถานีรถไฟถึงแล้ว โอเคฮะชัยโยกับการมาถึงของเรานะในการขี่เจ้าเวฟบักอึดนะครับตั้งแต่เช้านะฮะนครปฐมนะครับเราออกตั้งแต่7 โมงเช้าและตอนนี้ก็6 โมง เย็นนะฮะเราใช้เวลาทั้งหมด11 ชั่วโมงนะในการขี่รวดเดียวนะฮะจากนครปฐมมาอุบลราชธานีเพื่อจะนั่งรถไฟกลับกรุงเทพนะฮะก็โอเคครับเอาเป็นว่าภารกิจของเราสำเร็จลุล่วงเย่นะฮะก็ผลสรุปนะครับจากการเติมน้ำมันไปทั้งหมด3 ครั้งนะจากคราวก่อนถ้าใครยังจำได้นะฮะบอลขี่จากอุบลราชธานีรวดเดียวกับนครปฐมนะฮะ11 ชั่วโมงแต่ครั้งนี้เราขี่ทดสอบนะฮะสมรรถภาพของเจ้าเวฟบักอึดคันนี้นะก็11 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราเติมน้ำมันไป3 ครั้งเท่านั้นเองนะประมาณ3 ถังนะครับแล้วก็ค่าน้ำมันนะแน่นอนว่าทุกคนอยากจะรู้นะครับคราวก่อนเนี่ยเราเติมน้ำมันไปทั้งหมด545 บาทสำหรับรถคันเก่าของบอลนะแต่ว่าเจ้าคันนี้นะฮะ All New Honda Wave 125i นะฮะประหยัดน้ำมันโคตรๆนะฮะบอลเติมไปทั้งหมด390 บาทเท่านั้นเองครับทุกคนถือว่าประหยัดไปประมาณ 30% นะลองคิดดูซะถ้าหากบอลเอาไอ้เจ้านี่ไปขี่ทั่วประเทศไทยจะประหยัดน้ำมันขนาดไหนนะโอเคเอาเป็นว่าภารกิจของเราเสร็จสิ้นเย้นะอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับขอเอาเจ้าบักอึดนะฮะไปโหลดเข้าตู้สัมภาระนะเรายังมีภารกิจทิ้งท้ายอีกนิดหน่อยนะฮะในการที่จะกลับกรุงเทพนะครับในเที่ยวรถไฟทุ่มครึ่งนะเรามาถึงทันพอดีอ่ะเอาเป็นว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงขอจบภารกิจแต่เพียงเท่านี้สุดยอดมากไอ้บักอึดเดี๋ยวไปลุยกับเราในประสบการณ์ต่างๆนะไว้รอชมนะว่าบอลพาเที่ยวและไอ้เจ้าเว็บบักอึดจะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์ที่ไหนมาบ้างโอเคฮะไปฮะจบทริปในการเดินทางทดสอบสหายคู่ใจของเราบ๊ายบาย วู้ โอเคฮะ บ๊ายบายเพื่อนยาก เจอกันหัวลำโพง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 ไปนั่งรถไฟกันดีกว่านะกลับอย่างสบายนะเรานอนตู้แอร์นะฮะเรื่องของเรื่องคือจะนอนพัดลมแหละแต่มันไม่มี <laughs> โอเคลุยจะนอนชั้น3ก็ไม่ไหวแล้วแก่ <laughs> โอเคครับรถไฟปลอดโปร่งโล่งสบายดีนะ เดินทางกันวันทำงานนะคนไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวรอรถไฟออกนะทุกคนก็ ชั้น2แอร์นะแล้วก็เราไปนอนเตียงบน ตามนั้นนะ ไปเจอกันอีกทีนะฮะบางกอก บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์
You're my desire. Now all I have to do is to make you mine. 'Cause I know, and you know.
เย้ถึงแล้วนะฮะกรุงเทพมหานครนะเป็นการเดินทางจากนครปฐมมากรุงเทพที่ ไกลที่สุดนะแล้วก็นานที่สุดด้วยจะมีใครบ้าเหมือนผมไหมเนี่ย โอเคเอาเป็นว่า จบไปแล้วนะฮะอีกหนึ่งภารกิจเดี๋ยวไปรับเจ้าบักอึดนะฮะแล้วก็กลับบ้านพักผ่อนนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อว่าทริปต่อไปเราจะพาเจ้าบักอึดไปลุยไหนดีอ่ะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะวู้ฮู้ ขอบคุณครับ